เด็กชายจากดาวอื่น ผลงานของวาวแพร จากสำนักพิมพ์ผีเสื้อค่ะ เมื่อวันที่หยิบเด็กชายจากดาวอื่นมาอ่านเป็นครั้งแรกนั้น เราถูกหลอกเข้าเต็มเปา ด้วยหลงเชื่อชื่อเรื่องว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวของเด็กชายที่มาจากดาวดวงอื่นจริงๆ หากในความเป็นจริงแล้ว ดาวอื่นของผู้เขียนลึกซึ้งไปกว่านั้น ในครั้งที่เรายังเล็ก เคยได้ยินแม่เล่าเรื่องประวัติของหมอเพียรให้ฟังอยู่บ่อยๆ คุณหมอเป็นหมอที่เป็นนางฟ้าของเด็กๆกำพร้าจำนวนมากมาย และความดีของคุณหมอก็ถูกบันทึกไว้ในหัวใจของผู้คนยุคนั้นมาเนิ่นนาน เด็กชายจากดาวอื่น เป็นอีกหนึ่งเล่มที่เล่าถึงความดีในครั้งนั้น ผู้เขียนได้อุทิศเด็กชายจากดาวอื่นให้แด่คุณหมอเพียร เนื้อเรื่องบางส่วนมีส่วนคล้ายเรื่องจริง แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องแต่งค่ะ อ่านหนังสือของวาวแพรหลายๆเล่ม เริ่มสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง วาวแพรเน้นย้ำเรื่องความดีอย่างสม่ำเสมอ โดยการสอนเด็กๆในเรื่องการทำความดี ปลูกฝังให้เด็กๆที่อ่านหนังสืออยากเป็นคนดี อยากทำความดีเหมือนเด็กๆในเรื่อง เป็นความดีอย่างง่ายๆ ความดีในชีวิตประจำวัน ความดีที่ทำได้ทุกวัน นอกจากความดี เด็กชายจากดาวอื่น ยังพูดถึงความรักด้วย ความรักเป็นสิ่งมีค่า โดยเฉพาะความรักที่มอบให้แด่ผู้ที่ขาดความรักนั้น ยิ่งมีค่ามากมายกว่าเดิมอีกหลายเท่า ความรักจากแม่ในเรื่อง ทำให้เด็กๆลืมความโกรธ ลืมความเสียใจ ลืมความน้อยใจ ลืมข้อด้อยของตนเองไปหมดสิ้น สำหรับปานนั้น แค่ความรักของแม่ เขาก็ไม่ต้องการสิ่งอื่นใดแล้ว เด็กชายจากดาวอื่น หนังสือที่เต็มไปด้วยความละเอียดอ่อน สวยงามและซาบซึ้ง อีกหนึ่งหนังสือรักจากเราค่ะ